สวัสดีเจ้า พบกับคนเมียงเหนือแหมแล้วนะเจ้า วันนี้คนเมียงเหนือจะปามาเยียะเมนูเจียวผักหวานบ้านใส่ไข่นะเจ้า สมัยแต่ก่อนแม่เจียวหื้อกิ๋นเนาะ ต๋อนเป๋นละอ่อนนี่ โอ้ ลำขนาดเจ้า จ้ำข้าวก่อนไปโฮงเฮียนนี่ตึงเหมาะแต๊ๆ เจ้า แต่ก่อนนี่มันนักขนาดเนาะ บ่าเดี่ยวนี้มันใค่เขียงพ่องแล้วเจ้า ค่อยมีไหนนะเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็จะตุ๊บหอมขาวนะเจ้า หอมแดงตวยเนาะ ตุ๊บแล้วเฮาก็เตรียมตั้งน้ำเดือดๆ ไว้นะเจ้า เอาหอมขาวหอมแดงนี่นะตี้เฮาตุ๊บแล้วนี่นะเจ้า จ่งใส่ในหม้อเนาะ แล้วก็ต้มหื้อมันเดือดไปสักกำนะเจ้า แล้วเฮาก็จะปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเลยนะเจ้า ใผอยากใส่อะหยังก็ใส่เนาะ คนเมียงเหนือก็จะใส่น้ำป๋าฮ้าเนาะเจ้า คนแต่ก่อนเปิ้นก็จะใส่ก้าน้ำฮ้าอย่างเดียวนั่นนะเจ้า ใส่เกลือแหมหน้อยเนาะ แต่บ่าเดี่ยวนี้มันมีเครื่องปรุงอย่างหลายนะเจ้า เฮาก็จะใส่ผงปรุงรสไปตวยก็ได้เนาะ มักอะหยังเฮาก็ใส่อันนั้นนะเจ้า บ่มักเฮาก็บ่ใส่นะเจ้า แล้วแต่เฮาเนาะ เยียะของกิ๋นเนาะ บ่มีหยังถูก บ่มีหยังผิดนะเจ้า เสร็จแล้วก็เอาผักหวานใส่ลงไปเลยนะเจ้า ใส่แล้วเฮาก็เอาปากเน่นๆ นะเจ้า อันกดๆ เนาะ หื้อมันจ๋มน้ำหื้อหมดๆ นะเจ้า ตั้งไปสักกำนะเจ้า เฮาก็จะตอกไข่ใส่นะเจ้า ไข่นี่เฮาใส่สักสองแก่นนะเจ้า มักนักก็ใส่นักเนาะ บ่มักก็บ่ใส่ อันนั้นนะเจ้า ใส่ไข่ไปแล้วก็รอไข่หื้อมันสุกสักกำนะเจ้า ผักหวานบ้านนี่เฮาเอาไปแก๋งก็ลำนะเจ้า แก๋งใส่ป๋าแห้งเนาะ แก๋งได้อย่างเดียวกับผักหวานป่านั่นนะเจ้า ผัดน้ำมันหอย แก๋งใส่ดูกหมูนะเจ้า แล้วแต่เลยเนาะ เฮามักอะหยังเฮาก็เยียะอันนั้นนะเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็รอไข่สุกเนาะ ถ้าไข่มันสุกประมาณนี้ก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า เฮาก็จะเตรียมปิดไฟเนาะ ตักใส่ถ้วยเลยนะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ นี่นะ โอ้ มันตึงเหมาะขนาดเจ้า เฮาก็จะคั่วพริกเนาะ คั่วก็ได้เนาะ ใผจะคั่วพริกก็ได้ หรือว่าจะทอดพริกแห้งกับก็ได้นะเจ้า อันนี้คนเมืองเหนือก็จะคั่วพริกแห้งกับนะเจ้า แล้วก็สูสียูยีแหมหน้อยนะเจ้า เอาอ่อยหน้าไปจะอี้นะเจ้า มันตึงเหมาะขนาดเจ้า แล้วเฮาก็เตรียมมากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า เอาจ๊อนมาตัก คนไปคนมาก็ล็อก เจียวผักหวานบ้านใส่ไข่นะเจ้า ตึงเหมาะแต๊ๆ นะเจ้า อืม มาเจ้า จิมตวยกั๋นเจ้า ลำขนาดเน่อ ไปก่อนละเจ้า ขอบคุณเจ้า